สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกคน มาพบกับช่องบ่าวสิทธิ์ Channel เหมือนเดิมพี่น้อง มากินข้าวบ่าวสิทธิ์แล้วว่าพี่น้อง มาแลบ่าวสิทธิ์แกงไหรล่ะพี่น้อง แกงกะทินกพี่น้อง ใส่หลูแวงพี่น้องเออ ฉ่ำๆ เลยพี่น้อง แล้วก็นี่ต้มขมิ้นไก่บ้านพี่น้องเออ ผักหนอกบ่าวสิทธิ์ก็มีถั่วพลู มีลูกเขือ ลูกเนียง เขือแดงพี่น้อง กระเจี๊ยบ มาพี่น้อง กินกันเลยพี่น้องเออ ฉ่ำๆ เลยพี่น้อง คั่วนก คั่วนกพี่น้องเออ คั่วที่นก ยังพอแข็งพอดี ดังนกพอดีพี่น้อง กรอบๆ กรอบๆ อย่างนั้น กับข้าวบ้านๆ ก็วนเวียนแต่ตอนนี้ครับพี่น้อง แกงหมู แกงไก่ แกงปลาแบบนี้นะ เวียน แกงนก ดูกรอบพี่น้องเอ้ย นกนี่ หรอยเลย หรอยพี่น้อง เจ็บเหรอ อ่อนหรอยพี่น้อง ก็เจ็บ เอาไป เอาให้กินต่อแล้วเนาะ เดี๋ยวคลิปมันยาว หรอยพี่น้อง แกงกะทินกนี่ก็ต้มไก่บ้านพี่น้อง ข้าวด้วยไหม เอาพี่น้อง ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์บ่าวสิทธิ์กันพี่น้องนะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆ ไปพี่น้อง ขอบคุณ ขอบคุณพี่น้อง FC ทั้งใหม่ทั้งเก่าพี่น้อง คอยซัพพอร์ตบ่าวสิทธิ์ คอยติดตามคลิปบ่าวสิทธิ์ตลอดมาพี่น้อง เดี๋ยวคลิปหน้าบ่าวสิทธิ์หาเมนูไหรมาฝากพี่ฝากน้องแล้วพี่น้องรอชมนะ คลิปนี้บ่าวสิทธิ์ขอตัวลาไปก่อน ก็เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับพี่น้อง